สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Wisdom Journey ครับ กับผมธนกฤษ จรัสรุ่งชวลิต หรืออาจารย์ทีเจครับ
กับดร.ณพิชยา พัชรปิยางกูลหรือดร.ออมค่ะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ของ มิลินทปัญหานะครับ ที่เป็นบทสนทนาของพระเจ้ามิลินที่ถามคำถามกับพระนาคเสนนะ สำหรับคำถามถัดไปที่เราอยากจะมาแบ่งปันกันนะครับ ก็เป็นคำถามที่พระเจ้ามิลินครับ ถามพระนาคเสนเรื่องของ พรรษาครับ ถามพรรษาของพระนาคเสนว่า พระนาคเสนท่านบวชกี่พรรษาแล้วว่างั้นเถอะนะครับ พระนาคเสนก็ตอบว่า อาตมาภาพมีพรรษาได้7พรรษาแล้ว พระเจ้ามิลินก็บอกว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าคำว่า7พรรษานั้นเนี่ยนับตัวพระผู้เป็นเจ้าด้วยหรือว่านับแต่ปีเท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นถามถึงเรื่องของเอ๊ะเป็นเรื่องของตัวหรือเป็นเรื่องของปี กันแน่ที่มัน7พรรษาเนี่ยนะครับ เสร็จปุ๊บแน่นอนครับพระนาคเสนพอได้ยินคำถามนี้ปุ๊บก็เลย เหลือบพอดีนั่งคุยกันเนาะก็เลยเหลือบไปเห็นที่เขาเรียกว่าพระเต้าแก้ว ซึ่งคำว่าพระเต้าแก้วพระเต้าเนี่ยก็คือเหมือนเหยือกก็ได้เหยือกหรือขวดนะครับขวดน้ำเนาะ ที่มันพอมันเป็นแก้วมันก็ใสใช่ไหมพอมันใสมันก็เลยเห็นเงาใช่ไหมครับพระนาคเสนก็เลยถามพระเจ้ามิลินว่ามหาบพิตรเป็นพระราชาหรือว่าเงาที่ปรากฏอยู่ในพระเต้าแก้วนี้เป็นพระราชาพระเจ้ามิลินก็เลยบอกว่าข้าแต่พระนาคเสนเงาไม่ใช่พระราชา ฉันต่างหากที่เป็นพระราชาเนาะ แต่เงาที่มีอยู่ก็เพราะอาศัยตัวฉันนี่แหละพระนาคเสนก็เลยบอกว่า ถูกแล้วเงาที่มีขึ้นเพราะอาศัยพระองค์ฉันใด การนับพรรษาว่า7เพราะอาศัยอาตมาก็มีฉันนั้นเช่นกันขอถวายพระพรซึ่งอันนี้ก็เป็นคำตอบที่ พระนาคเสนท่านตอบด้วยการตั้งคำถามกลับเนาะว่าเฮ้ยตกลง เงาที่ปรากฏอยู่ในขวดแก้วเนี่ย เงาเนี่ยเป็นพระราชาหรือตัวท่านเป็นพระราชา ก็เลยเป็นบทสนทนาของในตอนนี้นะ จากตอนนี้เป็นไงบ้างออมถอดรหัสได้ว่า
คือถ้าฟังแบบเนี้ยค่ะถ้าไม่ใช่เรื่องเล่าไม่ใช่เรื่องเล่าเนาะถ้าเราแบบได้ยินคนคุยกันแบบเนี้ยมาถามอะไรแบบเนี้ยอาจจะมีโดนหมัดฮุกได้
คือถามกวนแล้วก็ตอบกวนด้วยอะไรอย่างนี้
ถามอะไรคุยอะไรกันใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าฟังจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสงสัยขั้นลึกนะ
อืม อืม
มันเป็นความแบบแสดงถึงภูมิปัญญาของผู้ถามนะ
อืม
แล้วมันก็แสดงถึง ปัญญาของผู้ตอบด้วยอีกเช่นกัน
อืม
นะคะ แล้วก็ออมก็ไม่รู้ออมคิดลึกไปไหมนะ ก็ฟังจากที่พี่ทีเจเล่าอ่านเองด้วยแล้วก็ไปดูแอนิเมชันมันมีแอนิเมชันเรื่องมิลินทปัญหาอยู่ใน YouTube ของช่อง
ใช่ใน YouTube
7 นานแล้วนะคะ อยู่ 7 ตอน ถ้าใครสนใจก็ถ้ายังไม่อยากอ่านก็ลองไปดูตรงนั้นได้เนาะจากตอนนี้คำถามเนี้ยเป็นคำถามที่เหมือนกับ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเรารู้จักตัวเองละ
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้เอาว่ามันมีความเป็นฟิสิกส์เล็กๆคำว่าฟิสิกส์เล็กๆคือเป็นเรื่องของ action reaction เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี
อืม
มันคืออิทัปปัจจยตานั่นเอง
อืมทุกอย่างมีเหตุ พอมีผลจริงๆมันเกิดจากเหตุ
ใช่
เนาะ
ค่ะมันเกื้อกูลกันถ้าไม่มีสิ่งนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีพระนาคเสนจะไม่มีเงาพระนาคเสนในน้ำ
อืม
ใช่ไหมคะทุกอย่างเกิดแต่เหตุผลทุกอย่างบนโลกนี้มันมีเหตุทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นไอ้คำพูดที่ว่าไม่มีอะไรเป็นเหตุบังเอิญไม่มีคำว่าบังเอิญ
ใช่
จริงๆล้วนมีเหตุทั้งนั้น
ใช่ค่ะถ้าเราได้ศึกษาวิชาฟิสิกส์เนี่ยเราจะได้รู้เลยว่าการเดินทางของวัตถุเนี่ย
อืม
<laughs> มันมีที่มาที่ไป การปรากฏขึ้นของวัตถุ นะคะหรือว่าการเคลื่อนที่ของอะไรก็ตามคือโลกใบเนี้ยนิโคลาเทสลาพูดว่ามันคือเรื่องของ energy frequency และ vibration
อืม
เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันค่ะพอเราได้ยินเขาคุยกันแบบนี้แล้วเนี่ยเราเข้าใจได้เลยว่า ทั้งโลกเนี่ยรวมถึงตัวเราเองด้วยเนี่ยมันเกิดมาจากเหตุมันจึงมีผล
อืม
แล้วตัวเราเองก็ตามที่ไปสร้างเหตุอะไรไว้ผลที่เกิดจากสิ่งที่เราสร้างไว้มันจะต้องติดตามเราไปเสมอที่เรียกว่ากฎแห่งการกระทำหรือกฎแห่งกรรม ซึ่งกรรมในที่นี้ก็มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีเนาะ
อืม
ทั้งสองก็เรียกว่ากรรม
เพราะฉะนั้นคำว่าเหตุเนี่ยก็ เพียงแต่ว่าเราคงต้องศึกษาเพิ่มอะเนาะว่าเอ๊ะเหตุมันมาจากอะไรอาจจะ ช่วงแรกๆบางทีหลายๆเรื่องเราอาจจะหาไม่เจอ คือศึกษายังไม่รู้คำตอบที่แน่ชัดว่าอ๋อเหตุมันมาจากแบบนี้ จริงๆก็นึกถึงเหมือนสมัยก่อนเนาะคนโบราณที่เราเคยได้ยินว่า อุ๊ยเห็นฟ้าผ่าเห็นฝนตก ก็แปลกใจว่าเอ๊ะมันต้องเป็นเพราะใครทำแน่ๆเลยหรือเป็นเหตุจากอะไรแต่พอศึกษาไปเรื่อยๆวิทยาศาสตร์ก็เริ่มมาตอบคำถามเนาะ
ใช่ค่ะอย่างที่พี่ทีเจเล่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของสิ่งที่อยู่นอกตัว
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็มันก็มีทั้งสิ่งที่อยู่นอกตัวและสิ่งที่อยู่ในตัวที่มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจสิ่งที่น่าทำความเข้าใจนะคะเนี่ยส่วนคำถามเนี่ยที่พระเจ้ามิลินถามพระนาคเสนเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในตัวของเราเอง เนาะแล้วก็เรื่องที่อยู่นอกตัวทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะเป็นใบไม้นอกกำมือที่พระพุทธเจ้าไม่ได้เอามาเล่าให้เราฟังก็เป็นไปได้
อืม
นะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่น่าสนใจนะถ้าใครสนใจก็สามารถศึกษาได้ก็ไม่ได้ห้าม
พอเล่าแบบนี้ก็เลยนึกถึงพวกถ้าในตัวก็เป็นชอบนึกถึงเรื่องกฎแห่งกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือการที่เรารับผลกรรมวงเล็บคำว่าเวลาพูดว่ากรรมเนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงกรรมลบเท่านั้นนะแต่หมายถึงกรรมบวกด้วยจริงๆเราเคยสร้างเหตุอะไรไว้
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะ อืม
แล้วก็ในบริบทของการเข้าใจตัวเองการรู้จักตัวเองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของหนึ่งในอัจฉริยภาพ
อืม
ที่ดร.ฮาวเวิร์ด การ์ดเนอร์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยได้ทำทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาก็คือทฤษฎีของพหุปัญญานะคะก็คือ intrapersonal intelligence ก็คือการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งซึ่งออมก็มองว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยแหละพระอรหันต์ของเราเนี่ย
อืม
ก็คือคนที่เข้าใจตัวเองและเข้าใจธรรมชาติอย่างลึกซึ้งเลยเพราะตัวเราเองก็เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเนาะนั่นก็คืออัจฉริยะในด้านของการเข้าใจตัวเองนั่นเอง
เวลาอ่านหนังสือมิลินทปัญหาก็รู้สึกชื่นชมทั้งคำถามแล้วก็ ชื่นชมว้าวกับทุกคำตอบของพระนาคเสน
ใช่ มันมีความละเอียดลึกซึ้งของภูมิปัญญาซ่อนอยู่ในคำถามง่ายๆสั้นๆน่ะ
อืม
แล้วก็ในคำตอบที่เรียบง่ายเนาะแต่ว่าเปรียบเทียบได้เห็นภาพมันก็คือการแสดงถึงภูมิปัญญาที่ลึกล้ำอยู่ในนั้นอีกด้วยเช่นกัน นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านไหนสนใจก็ติดตามกันต่อนะคะ
ครับก็ไว้เจอกันในตอนหน้านะครับไว้อย่าลืม Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ